สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวไม้ ที่ได้รับความนิยมมากๆที่สุด รุ่นหนึ่งเลยก็ได้นะครับของ Yonex นะเป็นไม้ที่กระแสค่อนข้างดีแล้วก็ช่วงที่เขาออกมาเนี่ย เขาถือว่าเป็นไม้ที่ แตกต่างจากไม้อื่นอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าเขา เฟรมไม่เหมือนกันเนาะสองหน้านะฮะก็ด้านหนึ่งเป็นถ้าเกิดตามที่เขาบอกก็คือหน้าหนึ่งไว้สำหรับตีโฟร์แฮนด์อีกหน้าหนึ่งไว้สำหรับตีแบ็คแฮนด์นะครับ ก็ไม้ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือสำหรับผมเลยนะ คือตีง่ายนะครับ ตีง่าย ยิ่งถ้าเป็นตัว LT ยิ่งตีง่ายมากๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงตัวไม้เขาหน่อยนะฮะก็ไม้ตัวนี้เนาะก็ ถูกใช้งานโดยนักกีฬาระดับโลกหลายคนนะตอนนั้นที่ออกมาเลยนะคนที่ใช้คนแรกนะถ้าผมจำไม่ผิดคือลีชองเวยนะครับเป็นนักแบดในตำนานเนาะ ของมาเลเซียนะครับเขาก็เป็นนักแบดอันดับหนึ่งของโลกนะณช่วงนั้นนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ใช้ตอนที่ออกมาถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของไทยจะเป็นบดินทร์อิสระนะครับแล้วก็บาสก็บาสใช้ปะ บาสไม่แน่ใจว่า R11 เหลือตัวนี้นะผมจำไม่ได้นะ ก็ของไทยก็จะเป็นบดินทร์เนี่ยแหละที่เห็นชัดๆนะครับ มีใครอีกเนาะผมนึกก่อน นึกไม่ออกละนะครับแต่ว่าก็ถูกโปรโมทโดยหลายคนนะตอนนั้นนะครับ ก็ ไม้ตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะว่าเทคโนโลยีที่เขา ออกมาเนาะที่แบบค่อนข้างแบบต่างจากคนอื่นเลยก็คือ หน้าไม้เขาไม่เหมือนกันนะครับทั้งสองด้านเนาะถ้าอย่างง่ายๆนะครับ ไม้ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งที่เขาเรียกว่า forehand เนาะจะเป็นไม้ frame block นะครับแต่ไม้ฝั่งเนี้ย จะเป็นไม้เขาเรียกว่าฝั่ง backhand นะครับ จะเป็นเฟรมตัดอากาศเนาะเวลาถือนะครับก็ส่วนใหญ่อะ ต้องเอา ถ้าเป็นผมจะถือเขียวขึ้นนะอย่างเช่นอย่างเงี้ย นะครับเขียวขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะพีเขียวขึ้นนะครับมันจะเป็นเวลาเราตบอ่ะมันจะเป็นหน้า back หน้า ผิดสิต้องอย่างนี้ เวลาเอาส้มขึ้นอ่ะถ้าต้องส้มขึ้นนะส้มขึ้นอ่ะเวลาส้มขึ้นนะครับ เวลาเรายกไม้อ่ะจะเป็น fore นะครับเนี่ย forehand นะครับก็จะเป็นหน้า frame block เนาะ เวลาเรายก back เนาะก็จะเป็นหน้าแบ็คแฮนด์นะครับต้องเอาเขียวขึ้นนะสำหรับคนมือขวานะ ถ้าสำหรับคนมือซ้ายนะครับต้องเอาเขียวขึ้นนะเพราะว่าเวลาเขียวขึ้นปุ๊บเราจับนี้จะเป็นแบ็คแฮนด์แต่ถ้าเรายกขึ้นอย่างนี้ก็จะเป็นโฟร์แฮนด์นะครับ อ่ะฮะเนี่ย ประมาณนี้เนาะก็สำหรับผมหน้าไม้ตัวนี้ตีสองหน้าต่างกันชัดเจนนะสำหรับผมก็คือหน้าแบ็คแฮนด์เนี่ยนะฮะเวลาเรายกหน้าแบ็คแฮนด์เนี่ย ก็คือหน้าไม้เขาจะเร็วกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะหน้าโฟร์แฮนด์ก็จะมี เขาเรียกอะไรแรงต้านอากาศที่ชัดเจนกว่า โฟร์แฮนด์ค่อนข้างชัดมากๆนะครับ ก็ถ้าถามผมว่าไม้2ตัวนี้ข้อดีคืออะไร ข้อดีสำหรับผมคือ save ถึงหลังง่ายมากๆนะครับถ้าเป็นคนที่มีแรงนิดเดียวนะก็จะใช้ไม้ตัวนี้ก้านเขาจะ save ถึงหลังดีมากนะแล้วผมบอกเลยว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ตัวแรกนะของ Yonex ที่ออกมาแล้วความรู้สึกว่าก้านไม่สะท้านนะครับ นะเป็นรุ่นแรกเลยนะที่ออกมาแล้วก้านไม่สะท้านนะฮะลูกตบเขาเหรอสำหรับผมก็ตบได้ดีนะถ้าเป็นการเล่นคู่นะแต่ว่าบางทีอ่ะมันจะวิววิวหน่อยนะครับเพราะว่าก้านเขา ไม่ได้แบบให้ความรู้สึกถึง แรงตบที่ 100% เนาะนะครับแต่ว่าถามว่าตบได้ดีไหมตบได้ดีถ้าข้อมือดีอ่ะลูกจะจิกค่อนข้างดีนะครับ ส่วนหน้าแบ็คแฮนด์เขาเวลาเราตีอ่ะลูกหน้าไม้มันตีค่อนข้างเร็วนะเวลาดาดอ่ะผมว่าตีหน้าแบ็คแฮนด์จะ มีความคล่องตัวมากกว่าโฟร์แฮนด์ค่อนข้างชัดเจนนะเวลาโฟร์แฮนด์อ่ะลูกโอเคจะมี น้ำหนักที่ดีกว่าเนาะความเร็วที่มากกว่าแต่ว่าจะความคล่องตัวมันจะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้นะ ส่วนเวลาถ้าเราตบเรื่องด้วยหน้า แบ็คแฮนด์ลูกจะมี speed มากกว่าแต่ความหนักหน่วงจะน้อยกว่าหน้าโฟร์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แต่ลูก save อะทั้งสองหน้าทำได้ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับ เวลาลูกดาดก็ผมบอกไปแล้วเนาะว่า ดาดแบ็คแฮนด์อะจะ มีความเร็วมากกว่าแต่ว่า ความแรงจะน้อยกว่าแต่ว่าดาดโฟร์แฮนด์จะมีความแรงมากกว่า ความเร็วที่น้อยกว่านะครับ ส่วนพวกลูกตัดเหรอผมว่าถ้าเกิดการตีตัดด้วยหน้าไม้ของโฟร์แฮนด์จะคุมลูกค่อนข้างง่ายนะครับจะคุมลูกค่อนข้างง่ายนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไม้ตัวนี้เนาะก็ถามผมว่าเหมาะกับใครถ้าเกิดเป็นตัว duora 10 ธรรมดานะผมว่าเหมาะกับ คนที่เล่นคู่ที่เป็น all round กึ่งไปทางบุกนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับคนที่เอามาเล่นหน้าแบบจ๋าๆเนาะมือใหม่ก็ ตีคู่มันจะช้าไปนิดนึงนะครับถ้าคนที่ไม่มีความแข็งแรงอ่ะผมว่าไม่ค่อยเหมาะเลยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิว duora 10 เพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณมากนะครับก็ใครสนใจที่จะดูรีวิวไม้หรือว่ารีวิวรองเท้านะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube T Family เลยนะครับก็ขอบคุณมากครับไปละ